สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะ ที่ KP รถบรรทุกศรีราชา และวันนี้อยู่กับเกดและน้องน่ารักน้องใหม่เลยค่ะ วันนี้เดี๋ยวเกดจะพามาแนะนำตัวน้องคนใหม่ให้รู้จักกันนะคะ คนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิ๊บนะคะ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
จ้ะน้องนะคะเป็นน้องใหม่ แต่วันนี้ไม่ใหม่และไม่เก่าเลย และที่ขายดีที่สุด เดี๋ยวเกดจะพาไปดูว่าคันไหนไปวันนี้เรามาพบกับเจ้ารุ่นอะไรคะ
HINO VICTOR เลยค่ะ 344 แรงปี 61 ค่ะ
เราแถม
ชุดโครเมียมสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ
ไม่ต้องจ่ายตังค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ
แถมฟรีไปเลยค่ะ
เย้สำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดเลย เข้ามา 10 คันตอนนี้เหลือเพียง 5 คันสุดท้ายเท่านั้น พอที่ KP เขาแถมค่าโอนภาษีพรบมูลค่า
30,000 บาทค่ะ
ฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ให้มูลค่า
15,000 บาท
และฟรีเข้าร่วมประกอบการอีก
5,000 บาทค่ะ
GPS มูลค่า
5,500 ค่ะ
เราก็ฟรีให้ และที่สำคัญคือน้ำมันให้
เต็มถังเลยค่ะ
สุดยอดไปเลย และเริ่มผ่อนเพียง
45,000 บาท
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สุดพิเศษดอกเบี้ยต่ำที่สุดสำหรับลูกค้าเครดิตดี เอาไปเลยที่
5% ค่ะ
โอ้โห ถือว่าต่ำมากๆเลย เกดจะบอกว่าดอกเบี้ยกลุ่มนี้นะคะ จะอยู่ในกลุ่มของรถป้ายแดงก็ว่าได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยถูกค่างวดต่ำและก็ที่สำคัญ ลูกค้าเครดิตดี ฟรีเลยคะ
ฟรีดาวน์ไปเลยค่ะ
เย้ สุดยอดกันไปเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจ รถหัวลาก รถเครนรถตู้บรรทุก หรือหางลากและอื่นๆ ที่นี่ KP รถบรรทุกศรีราชา เราจัดให้คุณเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เกดและน้องจิ๊บนะคะ จะขอตัวลาไปก่อน และฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องทางพวกเราไว้ด้วยนะคะช่วงตรงด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย